กับท่านผู้ชมท่านเลยครับอันนี้ก็ บี เอ สาม ก็จะมาครองสนามรบเหมือนสนามรบเหมือนเดิมครับโอเคไป ไปแม่งเลยรถถังไม่มีสมรภูมิรบปืนกลสแกน ไป ชมเพื่อนชมเพื่อนเฮ้ยไอ้ที่ทำไม่ทันว่ะ กดย้อนกลับได้ไหมย้อนกลับได้ ไม่ชวนไม่ชวนครับ ลืมไปไงเรามีเพื่อนไม่ครบนี่ว่ะ ไปไปอะตัวใครเป็นใครไม่รู้ไป งานนี้ก็สิบนาฬิกานาฬิกาครับ กำลังรอผู้เล่น โอเคครับ เร็ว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  อ่าฮะจะได้ยัง ทำไมมึงช้าแฮะ เอาได้แล้วเอ้ยสลับจอ ของสามงดด่านเดิมอีกแล้วแล้วงานนี้เราจะอยู่ฝ่ายไหนดี เลือกฝ่ายก็ไม่ได้ เดี๋ยวสักวันมี ผมว่าผมไม่ซื้ออันนี้ดีกว่าผมซื้อรถถังไทเกอร์แม่งเลยครับพอดีด่านเก่านั่น เห็นว่าไอ้งาหางาซีมันขับรถถังอเมริการู้สึกว่ามัน คือมันมันเลือกไม่ได้นะมันเลือกไม่ได้ เดี๋ยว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 วันหน้าให้ มีต้องมีสักวันไงผมได้ไทเกอร์อ่ะ อือเสียงอย่างเท่อยู่อเมริกาตอนนี้กำลังไปจุด เอ ครับจุด เอ กำลังถูกยึดครองอยู่ โอเคเรากำลังวิ่งไปครับ โดนยึดเรียบร้อย แล้วเรากำลังไปเรียบร้อย
Enemy team has taken the lead.
อ่าพี่เป็นใครอ่ะอ่าเสียเงินใช่ไหม ดูไกลนึกว่าแม่งงาซีเอออเมริกา โอเคครับอันนี้รถถังไฟไอ้เหี้ย โอ้ยมันถัง รถถังไฟดีไหมแม่งเสียเงินกูตกใจหมด คือสีสลับมั้งไอ้นั่นไงใช่ไหมสีเขียวอ่ะ ของหน้าของตาเว้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ากงเกงอ่ะ มือจะตายเพราะปืนกูแหละไม่เลือกนิดเดียวไปละเสียเวลาว่ะ ยิงกูไม่โดนกาก โทษทีครับโทษทีเดี๋ยวงานข้าว โอเคเราจะมาอ้อมมาข้างหลังอ้อมอ้อมไม่อ้อมไม่สำคัญแล้วมึง คือแมปมันเห็นอยู่แล้วว่าข้างหน้ารู้เลยครับรถถังใช่ไหม รถถัง รถถังใช่ไหมพี่ ใช่ไหมรถถังไม่เห็นว่ะอยู่หลังนู่นครับโอเค กำลังห้าสี่อะไรสี่อ๋อโอเคครับเรากำลังเปลี่ยนครับเอ้ยอะไรนะ อะไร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 ข้างล่างหลัง คือเราหมุนตัวโดยไม่ <laughs> ขาไม่ไม่ขยับเลย อ่าใครออกจากเกมอ่ะ ไฟไหนไฟไหนซ้ายขวาสามห้าสามโอเค แรงกระสุนจากไหนวะ แม่งก่อนแดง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 โอ้ยไม่ใช่ไม่เดี๋ยวเออบักเขือเหกเออเออ โชว์อยู่กลางก็ได้มันก็ไม่เห็นหรอกโอเครถถังไปรถถังครับใช่ไหมข้างหลังนู่นอ่ะอ่ารถถังใช่ไหม โอเคทางนี้เรากำลังไป จุด
Team has taken the lead.
A กับ B กำลังชิบหายแล้วครับ คะแนนมันเริ่มไม่ละสมุดนี่ละเริ่มไม่ละ เขาอ่า ยังไงอ่ะ เขาพูดไงวะ สูสีเออ เริ่มสูสีงั้นงั้นก็ A คือเดี๋ยว A สีเราใช่ไหมเออใช่ไหมเพื่อนเรากำลังยึดของเรียบร้อยงั้นก็ จุด B ครับกำลังวิ่งไปอยู่ วิ่งเอียงตัวไปเลยแล้วก็ จอจ้าจอเอชิบหายแล้วไงแม่งเอ้ยวิ่งลบลบกระสุนมันยิงมาแล้วไม่ใช่ไหม ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็น แต่กูอยากจะวิ่งอ้อมมึงเนี่ยนะอ๋อ เอ้ยมาหมุนคอรถถังมาเงี้ยเออใครยิงวะโอ้ยกูไม่เกี่ยวเออ โอ้มึงทำง่าแบบนี้เหรอเพียงมากใช่ไหมพี่ อ๋อไอหานี่มัน รู้คือยังไม่รู้ครับผมยังไม่ลองใช้รถถังว่ามัน ว่ามันไอขึ้นรถถังอะไรได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ก็จะพุ่งไปจุด C จุด B เหมือนเดิมครับเดี๋ยวสักวันเอาปืนก่อตั้งรถถังมายิงใส่ด้วย ตอนนี้กำลังเก็บเงินแค่สองหมื่นห้าเดี๋ยวซื้อปืนก่อตั้งรถถังแม่ง อัปเกรด จนเต็มวังเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบักเขือเลยอ่ะ อ้าเพื่อนเรายึดได้แล้วพี่พี่ไปด้วยพี่ ไปด้วยดิเอ้ยอะไรข้างหน้ากูวะ ไอ้สิงแดงอ่ะคือไม่เฝ้าจุดนี่เลยใช่ไหม จุด C กำลัง ยึดครองครับ อ่าอย่าอย่านะอย่าเดี๋ยวคนซุ่มยิงเอาเว้ยเอ้ยเอ้ยเต็มหลังเว้ย sniper sniper ครับใช่ไหม น่าจะ sniper ครับงานเต็มงัดที มึงใช้ปืนอะไรเงี้ยไอ้ห่านี่กูยอมตายอ่ะรู้อยู่กูตาย มึงหัดยิงให้โดนบ้างนะ มึงเล่นอะไรของมึงอ่ะ ยิงเฮลมีเฮลก็ไม่ได้ครับงานนี้แม่งกระหน่ำปืนปืนกวนกระหน่ำ เอื้อคือแม่งกูโอ้ โอ้ง่าไม้อีกด้วยแม่งพลังชีวิตหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาขามเลย อุ้ย โอเคงานนี้เราก็จะไป จุด
One minute remaining.
เหลือหนึ่งนาที เราจะชนะแล้ว ใช่หรือไม่ใช่แล้วจุด B จุด B กำลังชิบหาย จุด C ก็ดำดำเนินการอยู่นู่นนะครับเราก็ไม่สนใจเรากำลังไปจุด B อยู่ จุด A เรียบร้อยจุดจุด B ลายต่อไป เรายึดจุด C ได้แล้วโอเคครับจุด B เราก็จะไปจุด B ไปหามันเจอบักหานี่แหละแม่งกูจำมึงได้กูขอฆ่ามึงทีเออ
Thirty seconds remaining.
ตายสักทีไอ้ห่าอ่า โอ้เรียบร้อยครับแล้วก็ มึงเป็นใครนั่นอ่ะ โอเคเพื่อนเราครับ ถ้าฉลองเลยเฮ้ยเฮ้ยเออนี่แหละฉลองไงพี่ รถขับอเมริกาเป็นไงเออยิงหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยมันดีหรือว่าร้ายอะฮะ
Ten seconds remaining.
ฝ่ายดีเว้ยกวนเกงว่ะ แม่ง บักฮา <laughs> เกือบตาย ชนะจนได้ครับ
Victory.
เย้ชนะเว้ยงานซีชนะเว้ยอยู่ฝ่ายร้ายเว้ย โอเคชนะ โอ้ เรายังเป็นพลทหารอยู่ ก็นะ ไอเราก็ตายหนึ่งครั้งนะครับเอ้ยไอเราก็ฆ่าได้สองครั้งตายสามครั้ง สุดยอด โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับแค่นี้ก่อนออกก่อนออกก่อน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะครับ อันนี้ด่านอะไรอ่ามัลติเพลเยอร์รถถังใช่ไหม ใช่แล้วรถถังโอเคครับแค่นี้ครับโอเค